สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะนำโปรบันดยารีสอร์ทมาฝากกันอีกแล้ว เป็นโปรอะไรเดี๋ยวติดตามดูกันเลยนะคะ นี่เป็นหน้าหาดพัทยานะคะ พัทยาเกาะหลีเป๊ะ โปรราคาเริ่มต้นนะคะของบันดยารีสอร์ทนะคะ จะเป็นห้อง superior นะคะ ซึ่งลักษณะห้องจะอยู่เป็นวิวสวนเนาะอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีก type หนึ่งจะเป็น deluxe room นะคะ ห้องประเภทนี้จะอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำ มาดูบรรยากาศของสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะมีบาร์นะคะ สามารถสั่งเครื่องดื่มอะไรตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตามภาพที่เห็นนะคะก็คือห้อง deluxe room ค่ะจะอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำมากๆเลยค่ะ ก่อนลงสระนะคะอย่าลืมชำระร่างกายก่อนเนาะจะใช้ท่าเซ็กซี่อันนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะ ทักไลน์มาคุยกับแอดได้เลยนะคะ นอกจากสอง room type นี้เราก็ยังมีห้องอีกหลากหลายแบบให้เลือกสรรได้เลยค่ะ